น้องทำงานออฟฟิศค่ะ ออฟฟิศค่ะอยู่ไหนเอ่อร้านอาหาร เห็นว่าออฟฟิศไม่พอเลิกลานแล้วแค่เขาออฟพาไปควิดไงอ๋อ เออน่าเห็นชม ร้อย จำไรได้จริงเป็นเด็กเสิร์ฟพักหนึ่งค่ะ เสิร์ฟอาหารเสิร์ฟเรื่องเพื่อน เป็นเด็กเสิร์ฟได้พักหนึ่งค่ะเลื่อนไปเป็นนักร้อง เป็นนักร้องค่ะ ร้องเพลงได้บายบายค่ะ หลงรักคนไกลแลน แล้วมันผิดตรงไหน ไม่ได้ลักแจ้งของใคร แจ้งไปก็ใครผัวฉันกูเอาตรงเป็นเนาะ ออกต่อได้กูจองมาจ้องจุดเลย ไอ้จริงจบดักหน้า เพลงนี้ของใครไอ้น้องของนักร้องด้นดำค่ะใครเอเชียไอ้ยา ร้อยเจ้านี้เว้ย นักร้องด้นดำนะเอเชีย เอออยู่งามเว้ย น้องค่ะ ให้ได้ที่ช่วยปณีเตอ พี่ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตนี้ไม่เคยพบนารีคนไหนที่งามมีรูปปันอาจ ผิวพรรณปัจจตัน ที่น่ารักปณีมาก่อน เกรงชมหรือเปล่าเราไม่เกรงชมพูดจริงนี่ เลยจ้าครับ น้องรู้ไหมว่าความช่วยของน้องทำให้เข้มครัดผีสั้นเลยอะ ใสอะขาดไม่ตึงไง ว้า เด็ดแม่มขาดไม่ตึงนะ เข้มครัดสั้น คมเว้ย คมคมคม นะค่ะพี่พูดได้พี่ไม่ล้อเล่น รักใครรักจริงเลยจ้าครับ พอดีพี่ไปในดวงว่ามองว่าปีนี้ อ่าพี่จะมีบุญวาสนาเลยจ้า วันนี้พี่ไปดูดวงมาเลยจ้าครับ หมอบอกว่าปีนปีนี้นะดวงชะตาของปีจะได้พบสะพาน ไอ้ไรอะขู่คลอง เออ แม่นไปล้มกูกำกุมแล้วนู่น สะพานนะแกขู่คลองขึ้นมา อยู่คนเดียวมานานนี่นี่ เลยจ้าครับคนอื่นก็มีเนื้อออกกันเป็น เนื้อขู่เนื้อ เนื้อออกก็มาเร่งเลยนะ ไหนค่ะ ไม่ต้องกลัวน้องไปอยู่กับปีใบเลยจ้าครับ ปียูตีปียูน ไม่ขับแคบเลย อ๋อที่ปียูนี่ไม่ขับแคบกับกว้างกว้าง เลยจ้ากับเป็ดหลายเลือ ที่ไหนอะวัดหนู อย่าเล่นกัน มึงพูดให้กูที่ให้ เต้นเดี๋ยวคุยได้ เดี๋ยวเจ้านี้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเจ้านี้ เฮ้ยอยู่ช่วยจังใครอะตัวเองนะ น้องจ๋าใครอะน้องรู้ไหมพอพี่มาอยู่แค่น้อง รู้สึกว่าหัวใจของพี่มันคล้ายๆกับแมงมุมอะ ใส่อะรู้สึกว่างใหญ่ไง เออ ผมตายกูกับแบบนี้ เกลียดกันเลยกว่าฟาด กำคมเป้ น้องจ๋า ปันปลื้อแล้วก็ไม่สามารถจะมาแยกเราออกจากกันได้นะจ๊ะ เลยจ้าครับ น้องใจอะน้องนอนกลางคืนน้องเอากรรไกรมาใส่ใต้หมอนไว้สักอันนะ ใส่อะถึงเราจะอยู่ห้องมันเกิดไหนเราก็ไม่อ้างกรรไกรไง โอ้ยกรรไกรมันทิ่มหูแล้วไปใส่ใต้หมอนเลย ก้มเป็นก้อนนู่นเลย ไงคะ ไงคะ นี่ปีเป็นคนพูดเก่งจังเลยเป็นนักพูดไหมคะไม่ เห็นพูดมันหนักปราดเลยคือเปลี่ยนตายาดนั้นคงปีชักกันปีเป็นล้านของห้อยแมงภูเลย ก็อยากตุ้นตอนปูไว้หน่อย ห้อยแมงภูก็พัดกาโปรไว้เยอะ เออตุ้นตอนปูเลยหนักกาวี เลยจ้าครับ หนูคนลังหนูชื่ออะไรอะชื่อเถงครับ เล่นคำคมเป็นไหมคะเป็นครับ ลองเล่ที่คะปลาพึ่งลับครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยบาดอกบุ้งกูนะโอ้ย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 คมแก่ไตก็เจ๋ง คุ้มปินน้องคะพรุ่งนี้ไปเที่ยวบ้านดอนนะ ไปจับปลาน้องไปเตี๋ยวเลยจ้าจ้า หลอกไหมอ่ะหลอกกันใจกันไม่ล้มหรอ ไอ้ร้อยหัวเขา อย่าเล่นให้กวน เอ๊ะค่ะพรุ่งนี้ไปเที่ยวกันนะ น้องจ๋าค่ะวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์แกจะตึงเลยนะ พี่จะบอกรักน้องเป็นภาษาไทยก็ดูมันกะไรกะไร พี่อยากบอกรักน้องเป็นภาษาอังกฤษว่า ไอ ที ยู ได้ตายโอ้ ไอ ที ยู อันโกม่าเลยเนอะ ก็ว่า I love you เออ I love you.